เสียงสะกดจิต
มันคือหนังผีสีหามึง
เอาชื่อนี้อีหลีวะ
เสียสะกดจิต
เอาชื่อนี่นะ
อันพี่น้องจื้อเลยว่าเสียสะกดจิตพี่น้องเออนั่นพี่น้องจื้อได้อยู่เขาบ่ต้องเต้น
อ่ะโชว์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองอีสาน
ป้อนง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันบัดเนี้ย
ไปเป็นแดนเซอร์
เอาไปจานเข้ามาดิไปแบบพื้นเมืองอีสาน
อันพี่เลยนะแน่พี่
นี่เราไปน้องเอ้ยไปแบบเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าจะฝ่าบาเด้อเสียงตะกิดโอ้เสียงตะโกนจิตยังโกโก้มันสิเศร้าวันจังได
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา อย่าให้เล็กตา กินข้าวเหนียวเรียวแรงดี
เอาเดี๋ยวอาจารย์หยุดหยุดอาจารย์ครับอาจารย์หยุด
เดือนหกฝนตกหก
อาจารย์หยุดก่อนครับ อาจารย์อาจารย์
หวยเขาโค้งบ้านสา
อาจารย์หยุดหยุดหยุดอาจารย์หยุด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 
วดีบัก ไอเสียงสีจากอีปี
หยุดครับอาจารย์หยุดหยุด
เอาสวนทาง
หยุด หยุดก่อนครับอาจารย์ครับ
แขนกอไม้ไผ่
อาจารย์หยุดก่อนมันดึกแล้วครับมันดึกแล้วผู้ใดสั่งให้เรียนเพลงนี้ครับ
กูนี่เดี๋ยวสั่ง
พื้นเมืองอีสานบ่มีในสคริปต์เลยครับอาจารย์มันดึกแล้วคันบ่มีแนวเรียนเล่าให้พี่น้องฟังซะ
เล่นโลต้ามึงจะไปเชียร์ไผก็จะต้องหัวหน้าสั่งกันกูสั่งจะเทียร์เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยหาหา
ไม่หยัง
เบิดแนวเรียนแล้วเข้าไปไปพี่น้องถ้าฟังล่ำมันดึกไป
เอาก็มีหูติวหันเนี่ยเขาบอกว่า เขาแยกกันแล้ววงเสียงสะกิดใจน่ะนะ
ผู้ใดแยก
สามตัวเนี่ยโอ้สามคนเนี่ยนะ
เบ้าเรียนหรือเบ้าอีหลีเดี๋ยวนี้
โอ้ยบอกอีหลีเนี่ยเร็ว
โอ้ได้หอดเงินพุติ
เอาเอาแตหนาเวทีกับพ่อแห้งแล้วเขาก็ต่อคาโตดอกมันนี่
ขอบ
ปาดเอา
ขอบคุณที่มากินมาท่านน้ำเสียงสะกดจิตนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา รางวัลนำใจอีปอบ
เอาตะหนาเวทีบ่เอาค่าตัววะติ
อุ้ยว่า
เนี่ย
ว่าเอาก็ได้คุณได้หอดใบพัน
บ่เอาอีหลีแมันบ่บ่เอาอีหลีแมันบ่
โอ้ยเว่าเรียนเว่าอีหลีหูจักได้ไหม
ไปไปเข้าไปโอ้ยเย็นๆกับพระน้องเป็นบ้า มันเดือกแล้วเร็วๆพี่น้องถ้าฟังล่ำ
โอ้ยกระเสียวก็จะขอกันจริงเงินค้ำกระไรมุดตูละมาเจ็บหายเจ็บสีดูนี่เจ้าของก็จันโพดมารถยางมอเตอร์ไซค์ก็ได้เป็นแสนนะนั่งมือคุณตั้งเอาเลยมาเอาเงินเฮา
เอาอีหลีติเดี๋ยวเนี่ย
เอาวิธีเดี๋ยวแต่มันสิเดือดเรื่องมันนี่รับตีสามกับสามแม่มันมา
เอาเบาเบาอีหลีแมันบ่นี่เบาหนาเวทีพี่น้องเป็นพยาน
ปั่นกันเลยแม่ที่ดิ
วายปั่นกันเลยปะนะวา
ผมนี่ นักดนตรีมั้งเนี่ย
ย วายนักดนตรีเสียงสะกิดใจเด้อครับนักดนตรีเสียงสะกิดใจเบิ้งเสือเนี่ยอาจารย์ลุกขึ้นว่าไงเบิ้งเบิ้งเสือเนี่ยเสียงสะกิดใจแปนพุ่นแล้ว
เฮ้ยเรียนมาเกินสามปีหรอกช่วงนี้อยู่เฮี้ยงเหมือนแหละกูเลย
ย้อย อาจารย์ครับ อาจารย์โอ้ก็ต้องตีกลองอาจารย์ก็ต้องเล่นนะครับเด้ออาจารย์ไม่ต้องเล่นเขามีปัญญาให้เขาเล่นเอาเองรถสามคนเขา
ก็ต้อง ต้องไปเงิน
อาจารย์ใครเล่นให้พันหนึ่งให้พันหนึ่งใครซื้อซอยจูพวกนี้ พื้นเมืองอีสานเฮา let's go
เสีย เสีย
ไม่ยังล่ะ
ถ้าอยู่อย่าเป็นกูกูมาทางเงินกูเฮียอีห่ามึง
เงินเจ้าเฮีย
เออ
<laughs> เสียใจครับนักดนตรีบ่เล่นได้บันกันหัวหน้าบ่สร้างเพิ่นบ่เล่นมีปัญญาเล่นเอาเลยสามคน
มามาเอาเงินก่อนมันสิบ่พ่อตั้งวงอีแม่มันตะบ้าปีบุตรตัวนี้
กูเราว่าเห็นไผได้อล่ะนี่ขนตาคองกัน
โอ้ตาว่าสันกวนไพ่หยาละสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เบิดพอดีละเงินขายเขาหน้าปัง
ไปไปขันบ่มีปัญญาลงไปเสียงสะกิดใจสิล่ำ
ว้ายบ่มีปัญญาจะไหนเอาจังซี่
เอาไหน
อันเอ็มข่อยเคยเป็นหัวหน้ากองเหย้าอยู่ข่อยจะเป็นกอง
ว่าเจ้าตีกลองใส่
อันเจ้าร้องเพลงแล้วก็เป้าแซกจะไปซ่าอาจารย์วัดขันบ่ได้ยินมอนิเตอร์แน่เลยจมเถาปอบเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แซกผู้นี้
ข่อยเดี๋ยวมาเนี่ย
ฮะ
ข่อยไปอย่าง
มึงเป็นนางรำ
นั่งลำ
บ่ต้องไปจ้างมาแต่นักเงินมาเห็นว่านักร้องโนนักเต้นมาเต้นมาแรงสีหาคนมาเปิด
เออ
ของเศรษฐกิจใจเต้นกับว่าเขากันอีปอบทั้งหมุนอีหาเนี่ยทั้งหมุน
เฮ้อเป็นไง เอาเอาเริ่มเริ่มเริ่มสั่งเลยสั่งเลย
เออ เอาเอาแบบคนภาษาเนาะ
เออ
ตึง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 
พื้นเมือง พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเดียวแรงมีเดินหกฝนตกหงไว้เขา
เดี๋ยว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  มันมันไม่ทอนประหารเลยกูก็นั่งบอกว่าเอาทอนแสกเขามึงเป่าแค่อาจารย์วัดเลย เราตกงานจากแกรมมี่โกลด์ตอนเนี้ย
เอาเอาเอาท่อนฮุกได้บอก
เอาพันหกเลย
มีแสกครับ
บ่อึดอยากมากแนวกิน
พึ่งพึ่ง
เอ็มเอ็มเอ็มใหญ่
ตายตายหงคืน
ลุกลุกลุก
เอ็ม
โอ้ยนุ่มกว่าพอนุ่มบาด
หามเอ้ยน่มกูก็ออกเพราะน่ากูว่าแล้ว
สุติเขาบ่สุติเขาไงบ่พี่น้องค่ะฟังลำมันเดือกน่ะ
เอาทั่วที่มีงานกันให้เรียนเนี่ย
โอ้ย
มึงสิเล่นเอาคักเอาแน่แต่มันโดนแล้ว
ซุ่มเขายกเลิกเป็นเดือนเขางานทานสี่สิบงานตุนเจ้าของยกเลิกเป็นเดือนงานทานนี่แหละมือหนึ่ง
มึงกับเบิ้งเนี่ยเปียง
โอ้
ภาษามีงานเดียวเนี่ย
อยาก
คณะอื่นยังมาถ่าคืนน้ำเมาอยู่มึงเห็นบ่ไปไปต้องไปเบิร์ดแนวเรียนละติ
ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงสะกดจิต
ป้าขนเสื้อผ้าเสื้อแพร่มาอยู่ในเฮาพร้อม
เออ
โอ้ยว่าธรรมดายังมาวงนี้ผู้ใดก็อยากอยู่น้ำ
อะมันเบิกเบิกล่วงหน้าได้นะสี่สิบบาท
อีปอบมันก็ซื้อปลากระป๋องก็ได้เพราะสามปีสี่สิบบาท
อีห่ามึงเอ้ยไผที่มาอยู่น้ำกูเข้าใจผิดแล้ว
เอามาหยังฉันบ่มาอยู่น้ำ
นี่นี่นี่กูเอาเสียผ้ามาส่งสูเหนียว
หมายความว่าจังไหน
เป้าไปวงกูว่ามีสูให้กูตายซะ แล้วก็อย่าลืมเด้อ เอาเงินมาใช้หนี่ด้วยนะครับ
ผู้ใดติดหนี้แล้ว
มึงนั่นแหละ
นี่ก็จะเป็นหนีอหยังนี่มาสาซึมยืมเงินมากินตำสวดซื่อๆอ๋อแต่สิว่าเพิ่นรองเดี๋ยวบุญหนากวันขีบยุโรป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากให้หู้บ่ยอดอ่ะ เอ็นสามร้อยอีบอยหมื่นหาอีหาหาพัน
เท่าไหร่
เป็นหนี้คนก็ไม่ค่อยใส่ดอกห่วยกูจะมาจะยานคนภาษาตั้งแต่เศรษฐกิจเก๋ตั้งแต่อีสานดังก็นี่กูก็หนีมาเพราะแห้งตัว
เอาอีก ปาด
สูไม่ต้องไปเงินไม่ต้องไปออดซ่อนไม่ต้องไปสน
วางเงิน
กูจะพาไปอยู่หมังไหมหัวหน้าดังก็นี่เพลงนี้ตะมวนมวนพุ่น
ปาดที่ลีเนี่ย
เออ
เอาสิภาพพวกข่อยไปอยู่วงไหนเนี่ย
ลองเพลงไหนขึ้นเข้าจักเบิด
ปาดวงดัง
เออ
วงไหนล่ะ
สาธิตท่องจันทร์ไปวะ
อยู่ผู้เดียวลูก